สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
ท่านวิทยากรท่านธีรพงศ์โสดาศรีครับ
นะครับถ้าหากว่าตอบตอบได้เนาะตอบถูกเนาะ ก็หัวข้อที่ผมบรรยายจะพยายามสรุปสรุปผมฟังให้ฟังย่อๆแล้วผมจะถามนะ
มารถที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่สำคัญนะคะเผยแพร่ไปยังพี่น้องประชาชนแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาศักยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ให้มีทักษะด้านการประชาสัมพันธ์การรู้เท่าทันสื่อและก็สามารถขยายผลการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากเหตุจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะก็พบว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤตเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องสร้างภูมิรู้และทักษะให้เครือข่ายการประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและเป็นการป้องกันการหลงเชื่อข่าวปลอมหรือข้อมูลข่าวสารที่ถูกบิดเบือนแก่ประชาชนงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยจึงได้จัดกิจกรรมสัมมนาเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารของเครือข่ายในยุคดิจิทัลระดับจังหวัดภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่จังหวัดเลยประจำ
วันนี้ก็ก็ก็ดีสื่อสาร สื่อสารในเรื่องของเนี่ยเวลาเขาไปไหนหมอกเมฆหมอก จังหวัดเลยนะครับ สวนผลไม้จังหวัดเลย อะไรเงี้ย นะครับดี น้องลองดูว่าการสื่อสารที่ออกไปเนี่ยถ้าออกไปแบบลักษณะที่พูดเมื่อกี้เนี่ย จังหวัดเลยได้อะไรนะเนี่ยวันนี้สักร้อยคนใช่ไหมครับ ร้อยคนเนี่ยลอง ลองส่งอะไรอ่ะส่งอินสตาแกรมส่งอะไร คนเดียวเอ๊ะเรื่องเดียวสำหรับหนึ่งคน
อีกรอบ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว อีกรอบหนึ่งทุกคนครับช่วงเช้าเอ้ยไม่ใช่ช่วงเช้าช่วงบ่ายที่ผ่านมา เราก็ได้ ฝึกการปรบมือไปแล้วการปรบมือมีหลายระดับเนาะมีตั้งแต่อนุบาลมีประถมและก็มี มัธยม ช่วงนี้ก่อนที่เราจะไปตัดต่อคลิปสั้นกัน เดี๋ยวจะขออนุญาตพาทุกคนมาฝึกประสาทสัมผัสเปิดการรับรู้ด้วยตนเองก่อนทุกคนครับเอามือขึ้นมาสองข้างมือชี้นิ้วชี้นะขึ้นมาสองข้าง ชี้ไปที่ตานี้ตาหูจมูกปากตาหูจมูกทันไหม เอาใหม่นะสามสี่ตา หูจมูกปากตา เร็วๆนะลองดูนะตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาเดี๋ยวขอโทษนะน้องผู้หญิงคนนี้ตาหูจมูกปากตาหูจมูก เอาไปสามสิตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา แก้วทุกคนเอามือป้องกันมาแก้วกะลาคว่ำนะแก้วกะลา ขันกะลาคว่ำใช่ไหมขันโอ่งต้องใหญ่นะเนาะโอ่งเป่าลูกโป่ง โอ่ง ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ด บางเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ด ถ้าพร้อมแล้ว สามสี่มาโอ้
กล้องหน่อย